สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวไหนครับ
โอซาก้า
<laughs>
ทงบุริโดทงบุริ
โอเค
นี่ไงเรามาดูดิ
<laughs> เราไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่ว่ามา เห็นเรือนั้นไหมเรือนั้นเอาพี่เคย
ไม่เคยนั่งเหมือนกัน
<laughs> พี่ไม่เคยนั่งแต่พี่บอกว่ามันเสีย500 เยนพี่รู้เหรอ
รู้มารู้ว่าเสียตังค์ไงก็เลยไม่นั่ง
เอาเหรอไม่เคยลอยน้องนั่งอะไปนั่งเลย
เพราะมันไปแค่นี้เองเนี่ยไปแล้วก็กลับตรงนี้เอง
ตรงไหนอ๋อไปแค่ไอเรือคานนนะ
เออไปสู่เรือแล้วก็กลับเออ มันไม่ได้ไกลไม่ได้แบบว่ารอบเมืองไง
ตรงนี้คือจุดแหละจุดที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกุริโกเฮ กุริโกเฮดูดิคนว่า
กูตกใจ
<laughs> เดี๋ยวคนเยอะมาก <laughs> ไปไหนพี่เบิร์ต
ไปไหนต่อดี
นี่ก็มา 3 ทุ่ม 40แล้ว
หรอ
ใช่ 3 ทุ่ม 40แล้ว
แปลเราไปไหน ต่อดี
ไม่รู้เหมือนกันนะอเดก็เดินไปโหมีดูชุด เขาสุดยอดมากเลยนะ
ไปกินอะไรแมสเต้
กินอะไรพี่ ยังไม่อิ่มอ่ะไปดิไปพี่ชวนก็ไป
<laughs>
ยังไม่อิ่มใช่ไหม
เต้อยากกิน
เดี๋ยวคนอย่างเยอะอ่ะ
อ๋อ คนเยอะมาก
เยอะจริงพี่
หนาวไหม
โคตรหนาว กี่องศาเนี่ย
มันหนาวนะหนาวหนาว
5 องศาพี่แต่ทำไมมันหนาวกว่าที่คิดไปเยอะเลยเหมือนแบบเหมือน1 องศาหรือสองอ่ะ
ไม่อุณหภูมิ 5ใช่ไหมแต่ว่าไอเนี่ย
ความรู้สึกอะ
ความรู้สึกอะ-2
โอ้ใช่เหรอพี่อ๋อดูมาแล้วนะ
ใช่ ดูมาแล้ว
คือลมมันแรงไง
ความรู้สึกคือ -2
เอ้ยมันเขียวอยู่พี่พี่จะข้ามไหมแต่ว่า
เออข้าม
เหรอ
ข้ามเลย
ครับ มือต้องโอ้โหมือต้องจกกระเป๋าไม่ไหว
นี่มายากล
ใช่ไหมก่อน
มายากล โอ้โหแก้ว อุ้ย หิวมาก
เออมันเนียนเนาะ
โอ้โห
โอ้โหโคตรเนียน
มีช่องยูทูบ
เอามีโล่ให้ไหมพี่ <laughs> ไปหยิบโล่มา <laughs> อู้ อ่า ไปหยิบโลมา เห็นโลนั้นไหมเห็นโลนั้นไหม โอ้ยเชี่ยคนนี้เพื่อนเต้พี่
วะ
เออ
เนี่ยเหรอ
เออ
ทักซี่ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ทักเพื่อนล่ะ
<laughs>
เพื่อนที่เต้นด้วยกันเหรอหรือว่าไง
คนนี้เป็นมือกีตาร์ที่ยังไง
เอาเหรอ เอามาร้องถึงนี่เลยเหรอ
<laughs> เขาร้องหลายที่
เอาไม่ทักเพื่อนเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว
แถวนี้นี่คือช่วงแบบตีสี่ตีห้านี่สเก็ตบอร์ดมาเล่นเต็มเลยนะ
โลแถวเนี้ยนะ
ใช่แถวเนี้ย อุ้ยดูลุงดูลุงดูลุง ลุงมาทำอะไรดู TikTok ลุง
ใช่ใช่ TikTok TikTok
TikToker TikToker
TikTok
TikTok มือกีตาร์นี่ก็ดีที่ดาราพี่ข้างหน้า
เหรอนี่กันนะ จริงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะ
ข้างข้างหน้าก็เดียดีดเออดีดนารา ดาราตรงเจอานาราแต่ว่าเป็นล่างลงมาหน่อยนะล่างลงมา
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ แต่นานๆเห็นทีได้พี่นานๆเห็นที
นานๆจะมาที นานๆนานๆทีอ่ะ
ใช่ใช่เห็นอยู่สองสามครั้งพี่
รู้จักไหม
เออไม่รู้จักพี่ อันนี้อะไร โอ้ยผู้สาวด้วย โอ้ยวันนี้สวยมากเลยนะ
ใน
โอ้ย
หนาว
หนาว
เฮ้ย สาหมุย
สามมุย สามมุยหนาวพี่
สาหมุยสมุย
โอ้ยหนาวพี่โอ้ โอ้ยใส่ชุดแขนสั้นมาด้วย อ๋อพี่มันอ๋อเขาข้ามกันเหรอพี่เอาข้ามข้ามได้เลย
ไปเถอะ เขาข้ามเราก็ข้าม คนญี่ปุ่นข้ามเราก็ข้าม
ใช่ไหม โอ้ยหนาว ไปพี่
เต้ต้องหาคนกอดนะ
กลับ กลับ
ต้องหาคนกอดนะถ้าหนาวหนาวเงี้ย
กลับ หนาวไม่ไหวแล้วมือ
หนาวหนาวแล้วต้องหาคนกอด
ชาแล้ว มือชาแล้ว
อุ้ยน่ากินจังขนมปัง
เอาดิเอาดิ เอาดิกินเลยพี่
กินดีไหมอ่ะจะอ้วนนะ
โอ้พี่เรื่องน้ำหนักพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้
<laughs>
<laughs> ฮะ ถูกต้องไหมล่ะเพราะวันนี้วันพิเศษไงพี่เดี๋ยว
มันจะไม่อ้วนเนาะ
ค่อยลดพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
ไม่อ้วนเนาะ
อะไรนะ
ไม่อ้วนเนาะ
อ้วนวันเดียวพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ลดแล้ว
แล้วก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลดอีก แล้วพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ก็เป็นพรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้อีก
ใช่ไหมแบบว่าค่อยลดใช่ไหม
เออ
อ๋อ
หนาวอ่ะ มันหนาวอ่ะเต้หนาวมาก
หนาว หนาว หนาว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  กลับไปโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ตอนเนี้ยแขนแบบ
มันหนาวอ่ะกลับมาเถอะ
กลับ
เฮ้ยหนาวอ่ะ โอ้ยเป็นชั่ว นารารถมากี่โมงนะ
ไม่รู้สินั่นเดี๋ยวข้ามไปก็เห็นเลยนะ
นี่ไงเห็น มีป้ายไหมเห็นป้ายปะ ป้ายมีกี่โมง
นี่ กระเป๋า นะ โอเค ใส่ได้จีนไหม เอพี่
เออนี่ไงรถมาแล้วไป
อ้าว <laughs> ไม่ทันแล้วมั้งพี่
โอ้ยรถมันวิ่งดี
อ๋อพี่ทางลงอยู่นู่นนะ
ใช่
เอาลงนี้ก็ได้มั้ง
36
ใช่ปะถ้า
เออ36ก็ได้20 20น่าไปไม่ได้ เราไป 20ไม่ได้
36 ใช่ไหมไป20ไม่ได้มันเป็นโทคิวเนาะต้องซื้อตั๋ว ต้องซื้อตั๋ว โนน ไอ้สีแดงนั่นไปไม่ได้มันเป็นขบวนพิเศษ ต้องซื้อตั๋วพิเศษไปนะ แล้วนั่งสายส้มสายส้มสายโน้น
In service นะเต้
not in service
มาแล้ว มาแล้ว
เนี่ยเราไปคันนี้แล้ว ไปพี่ เข้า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  go go
ไป
โอเคถึงละ
นั่งทับซีทเลย
ปวด
左側の扉が開きます。ご注意ください。
ใส่ไดจีแล้วลงใส่ไดจีบ้าง
ถึงนานาเนี่ยเท่
อะไร
ยังไม่ถึงนานา
อ่ะอ๋อมันตรงถึงแล้ว
อืม
เหรอ ง่วง ไปแล้วครับพี่ ไปแล้ว โอเค ลงสถานีใกล้ถึงบ้าน
明日はだるいな。もう。え、コウさん5移動あります？終電。
あるやろ。
いや、ごめん、知らないです。あります？
知らん。
あります？
余裕。
いや、あるかどうかだけ。
あるやろ。カラオケ歌ってないやつは余裕や。おい。
確かに、俺これ永遠に言うわ。僕はチームのミーティングで。
言うよね。
永遠に言う。
今や、僕はチーム。
たまやったやん。
やっぱ結局俺といたんやっていう。大丈夫やで。
喉痛いな。
落合さんいるから
ข้าม
大丈夫よ。あいつはカウントせえへん。何にもカウントせえへん。
โอ้โหโคตรหนาวเลย เอาล่ะแต่คลิปนี้ก็ต้องพอเท่านี้ก่อนนะ เวลา5 ทุ่มแล้วนี่ ง่วงมาก โอเค เดี๋ยวไปกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า